สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาน้องๆมาปัก ผีเสื้อนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ คือมันจะมีสองแบบนะคะ อันนี้ก็จะใช้วิธีปักแบบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็จะใช้วิธีปักอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันออกมามันก็จะคล้ายๆกันนะคะ มาดูวิธีแรกก่อนนะคะ ใช้ไหมสี่เส้นนะคะ เริ่มจากนี่นะคะ ปักขึ้นมาทางซ้ายนะคะ แล้วก็ทางขวา แล้วก็ปักขึ้นมาประมาณตรงกลางนะคะ ดึงไหมขึ้นมานะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ปักลงไปตรงนี้นะคะ ปักลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปักขึ้นมาทางซ้ายใหม่นะคะ แล้วก็ปักมาทางขวา แล้วก็ขึ้นมาประมาณสักตรงกลางนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปักลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ สุดท้ายเราก็ปักขึ้นมาทางขวาค่ะ แล้วก็ ลอดเข็มใต้ไหมนี่นะคะ แล้วก็ดึงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ ปักลงไป ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะออกมาคล้ายๆผีเสื้อนะคะ ต่อไปก็ปักเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ จะมา แนะนำวิธีปักให้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือ ปักแบบนี้นะคะ ปักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปักลงไปแล้วก็พร้อมกับปักขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีที่ เร็วขึ้นนะคะ สำหรับน้องๆมือใหม่นะคะ ก็ให้ฝึกแบบวิธีแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปักลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลายผีเสื้อแซมๆ กับลายปักโบราณนะคะ ถ้าน้องๆชอบก็ลองปักตามดูนะคะ ขอบคุณค่ะ